ทางด้านของ Tor Graves ก็ชวนนักแข่งหรือว่านักเล่นเกมนี่แหละนะครับเข้าสู่โครงการสานฝันสู่การเป็นนักแข่งรถตัวจริงครับ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับมีงานเปิดตัวโครงการ Nissan PlayStation GT Academy ครับในประเทศไทยซึ่งเป็นโครงการส่งเสริมให้คนไทยค้นหาศักยภาพสู่การเป็นนักแข่งรถมืออาชีพครับบนเวทีโลกกับทีม Nismo สำหรับโครงการนี้นั้นจะเฟ้นหาผู้ที่ทำเวลาดีที่สุดนะครับในการแข่งขันเล่นเกม Gran Turismo หก นะครับบนเครื่อง Simulator ที่ให้บรรยากาศเสมือนนั่งอยู่ใน cockpit รถแข่งนะครับแล้วก็จะตะลุยความเร็วในสนาม Silverstone ประเทศอังกฤษในโลกเสมือนจริงนะครับโดยจากเวทีแข่งขันที่จัดขึ้นทั่วไทย สิบสี่ คนครับแล้วก็จากการแข่งขันผ่านระบบออนไลน์ของ PlayStation อีก สิบสี่ คน รวมทั้งหมด ยี่สิบแปด คนครับเพื่อเข้าแข่งขันรอบชิงแชมป์ประเทศไทยบนสนามจริงครับในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นะครับมิถุนายนนี้ที่สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับ โดยสนามแรกนั้นจะจัดขึ้นครับที่บูธนิสสันครับภายในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สามสิบห้า นะครับก็ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับถึง หก เมษายนนี้ครับที่ Impact เมืองทองธานีนะครับแล้วก็มีกำหนดเดินสายแข่งขันทั่วประเทศนะครับสู่จังหวัดขอนแก่น สุราษฎร์ธานี กรุงเทพมหานคร และก็เชียงใหม่นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนจนถึง สิบห้า มิถุนายนนะครับ ซึ่งผู้ที่ผ่านการคัดเลือกรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศเพียง หก คนเท่านั้นนะครับจะได้เป็นตัวแทนจากประเทศไทยไปร่วมกิจกรรม International Race Camp ที่สนามแข่งรถ Silverstone ประเทศอังกฤษนะครับโดยตัวแทนนักแข่งจากไทย หก คนครับและก็ตัวแทนจากนานาประเทศอีก ยี่สิบสี่ คน จะต้องพบกับบททดสอบที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับรวมทั้งพิสูจน์ฝีมือในการขับขี่รถซุปเปอร์คาร์เพื่อเฟ้นหานักแข่งจากไทย หนึ่ง คนเท่านั้นครับที่จะเข้ารอบสุดท้าย ร่วมชิงชัยกับตัวแทนจากแต่ละประเทศครับชิงตำแหน่งแชมป์โลก Nissan GT Academy International สองพันสิบสี่ และเข้าร่วมโปรแกรมเก็บตัวฝึกซ้อมกับทีมพัฒนานักแข่งระดับโลกของนิสสันและก้าวสู่เส้นทางนักขับมืออาชีพระดับโลกครับมุ่งประชันฝีมือเวทีแรกก็การแข่งขันรายการดูไบ ยี่สิบสี่ ครับในเดือนมกราคมปีหน้าครับ
ก็โครงการนี้เป็นเป็นเป็นอะไรที่ดีสำหรับ วงการ Motorsports บ้านเราคือ เป็นเป็นวิธีที่แปลกใหม่ที่จะค้นหานักนักแข่ง มืออาชีพ เป็นอะไรที่ เปิดโอกาสให้คนทั่วไป ซึ่งเป็นคนที่ไม่ ไม่เคยคิดว่าจะมีได้ได้มีโอกาสเข้ามาใน คลุกคลีกับวงการ Motorsports เพราะว่าค่าใช้จ่ายอะไรมันสูง ก็ อ่านี่เขาก็เปิดให้ทุกคนอ่าอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปอะฮะก็เทคนิคที่ใช้เหมือนกับนักแข่งทั่วไปก็คืออ่าต้องต้องมีวินัยต้องขยันซ้อม อ่าก็ถ้าจะชนะรายการ GT Academy นี้นี่ก็ก็คงต้องขยันซ้อมซ้อมกันบ่อยอาเพื่อจะได้พัฒนาเวลาเราขึ้นมา สิ้นสิ้นปีนี้ก็เราเราก็จะได้มีอ่า นักแข่งมืออาชีพขึ้นมาอีกหนึ่งคน ก็ หลังจากนั้นก็อ่าไปไปลงแข่งจริง ๆ เลยที่รายการดูไบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ ฮะก็สิ้นปีนี้เราก็มีนักแข่งเพิ่มมาอีกหนึ่งคน ผมก็พยายามจะจะ train เขาให้ดีที่สุด แล้วก็อ่า หวังว่าคงจะจะได้อ่าคนที่ชนะนี่จะเป็นคนไทย
ทางด้านของ Tor Graves นั้นเป็นนักแข่งรถทางเรียบมาราธอนชิงแชมป์โลกชาวไทยนะครับก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการได้ครับที่ จี ที อะคาเดมี่ ดอท นิสสัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับนี่คือโครงการที่สร้างนักขับตัวจริงเลยครับ เป็นโครงการที่น่าสนใจครับใครที่ชอบวงการ Motorsports